อืม ชิ้นงามๆเลยครับนี่ สิเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวมาอยู่มากินกันกับข้าวเหนียวบ่ได้หนึ่งครับผม สวยมากครับเออ อืม อืม อืมหวานจ่วยๆนะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ในช่องจ๊วดจ๊าด Channel ครับ วันนี้พ้อกันย่ำ ช่วง ประมาณสัก เกือบจะทุ่มนึงแล้วครับผม พอดีไปตลาดมาครับผมอยากกินแบบขมๆหลังจากที่หายไข้แล้วครับผม โอ้ไปซื้อเนื้อมามาครับ ซื้อเนื้อมาร้อยหนึ่งครับผมนี่ จุดก้อยเพิ่น เพิ่นก็สิให้ เนื้อนะครับนี่อันนี้เขาเอิ้นว่าดอกจอกได้นี่ นะครับดอกจอกแล้วก็ตับครับผมโอ้ตับเน้นๆครับ แล้วก็สิมี ขี้เพียครับผมแล้วก็เลือดเฮาบ่ใส่สองอย่างนี่ครับผมสองอย่างนี่เฮาสิบ่ใส่ แล้วก็โอ้ดีครับผม เฮาสิมาก้อย แห้งๆแข็งๆครับผมแล้วก็ผักเฮาก็สิมี นี่ ไอ้อีหยังล่ะ หลายอย่างอยู่ สิซัดลูกโดดครับมื้อนี้ ซัดให้มัน ช่วงไปเลยครับผมโอ้มะเขือมีสองหน่วยครับผม โอ้ใบสะระแหน่งามๆหอมๆต้นหอมผักชีครับผมโอ้ผักชีไปเหลืออยู่ อยู่ตู้เย็นครับผมลืมเอาออกมาครับผม อ่ะครับตอนนี้เราสิมาฟักเนื้อกันเลยครับผมโอ้ บรรยากาศเอาโอ้ยอาจจะมีเสียงพัดลมด้วยครับเด้อรบกวนครับผม
มาครับบรรยากาศภายในห้องครับ
เจ้า เฮ็ดกิน น้อยเดียวครับผมกินบ่หลายดอกครับผม เอาพอประมาณครับเพราะว่ากินผู้เดียวครับผมนี่ ส่วนที่เหลือก็เอาไว้เฮ็ดเมนูอื่นครับผม โอ้ยนี่งามๆเลยครับ อืมมีดก็บ่ค่อยคมปานใด ฟักดีๆครับผม เอา โอ้ เสียงสนั่นหวั่นไหวพวกผม โอ้ โอ้ เห็นหมดครับ เอา สมัดใส่ดอกจอกจักหน่อยนึงครับผม อืม หั่น ชิ้นดีๆ กินแบบง่ายๆครับผม โอ้ ฮะตอนนี้ ตับครับผม อุ้ย ชิ้นงามๆเลยครับนี่ บางๆนี่ อืม เอาครับผมเดี๋ยวสิมาหั่นผักถาเลยปะนี่ มานี่ครับ โอ้สุดยอดครับผม เดี๋ยวเราสิมาหั่นด้านนั้นก่อนนะ ใส่ ผักก่อนนะครับ ก็ต้องใส่หลายครับผม อืม หอม เอาครับ โอ้ ตามด้วยหอมแดงครับผมนี่ กับใบมะกรูด ขาดบ่ได้ครับผม ลาบก้อยนี่ขาดเพิ่นนี่บ่ได้ อาจจะมีเสียงพัดลมนะครับเด้อ สิเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวมาอยู่มากินกันกับข้าวเหนียวบ่ได้หนึ่งครับผม ซื้อมาครับ หอมครับสุดยอดครับผม เอาตอนนี้เราสิมาปรุงนะครับใส่เกลือไปก่อนจักหน่อยนึงครับผม แล้วก็ตามด้วย ผงนัวครับผม ปลานิดหน่อยนึง พริกกะแล้วแต่ผู้มักครับผม ใส่หลายก็แซ่บครับอ่ะ ข้าวคั่วครับผมโอ้ที่ขาดบ่ได้เลยครับนี่ ดีครับนี่ เออ ก็แบบอือ เอาถ่าก่อนนะ โอ้ย ก้อยแคนๆครับผม อืมโอ้ กล่องเลยครับ โอ้ยมามาพี่น้องหอมห่วยเลยครับ อืม อืม เรือครับ โรยด้วย ผักเลยครับผมนี่ อืม อืม มามามาครับมานี่โอ้มาอยู่มากินกันครับ โอ้ยอดครับผม ฮะเนี่ยครับผมหลังจากที่ ทำการปรุงเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้ยเบิ่งครับ สัตว์ลูกโดดนี่ ชิมให้พี่น้องมาก่อน อืม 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 แซ่บครับ มาครับผมมานี่ มากินกันเด้อครับเด้อ โอ้ ตัดตับให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเลยนี่ อืม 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 แซ่บครับ มามาครับ ผู้ที่กำลังเบิ่งอยู่ในตอนนี้โอ้ยปานครับ บ่นะ อืม โอ้ อืม กัดลูกโดดนะ ยังแซ่บครับ อืม มามาครับผู้ที่กำลังเบิ่งตอนนี้ครับผมโอ้ แซ่บครับ แซ่บนำกันครับผม อืม อืม หอมแดงครับ โอ้คำนี้ นะ อืม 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 โอ้ เผ็ดจักหน่อยหนึ่งแต่ว่าบ่ค่อยขมปานใดครับ ขาดแต่แนวจวดครับพี่น้อง ช่วงนี้ งดก่อนครับให้เซาไข้ก่อนครับ อืม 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 อุ้ยคำยังไง ข้าวเหนียว ผักหอมอยู่ข้างล่างหมดเลย อืม อืมหวานจ่วยๆเลย จะหวาน โอ้ สุดยอดครับเมนูนี้ พาพี่พาน้องมากินลาบเนื้อครับผมถึงมาอร่อยนึงครับผมยังเหลืออยู่ อยู่ในหมดครับผมแต่ว่ามื้ออื่นสิเฮ็ดอีกเมนูนึงครับผม สิมาขั่วครับ ขั่วเนื้อกิน ช่วงสายๆครับผมมื้ออื่นตอนสวยๆครับ อ่ะ โอ้จะได้ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ทักทายกันเข้ามาครับผมโอ้มื้อนี้จวดจ้าพามากินลาบเนื้อผมแซ่บๆขมๆให้กินแบบง่ายๆบำนาญครับผมบรรยากาศภายในห้องครับ โอ้เริ่มสิเผ็ดใส่ลูกโดดครับผมโอ้ กับกระเทียมกับคักอยู่ ผักแกมครับก็มีอยู่แค่นี้ครับผม กับมะเขือสองลูก อ่ะ จะได้ก็ จุดใจชาแนลขอฝากคลิปนี้ไว้สักนิดก่อนครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ